โอ้ โอ้ นี่เลยพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย ยายสิพาเข้ามาเก็บเห็ดยูคา เห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมยูคาพี่น้อง เก็บอยู่ในนายายนี่ล่ะ ป่ายูคาของยาย ป่าเจ้าของเอง ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่ายายสิได้เห็ดบ่ หลังจากที่กินข้าวมาแล้วก็สิเข้าไป มาเก็บก็ต้องมาเก็บยามมื้อเช้า เพราะว่าแดดฮ้อนซะเหลือเกินพี่น้อง ฝนก็ตกมาเทื่อเดียวแฮงๆ แล้วก็เซาไปเลย เห็ดก็ออกบ่หลาย ก็มีให้ได้เก็บปะปายหั่นล่ะ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้เห็ดหลายบ่ ย่างเข้ามาตั้งไกลพี่น้อง เพิ่งมาเห็น นี่เลยพี่น้อง บ่ได้ฮอดใบตองฮองกะต่าพี่น้อง ฟ้าวหลายก็ได้ แดดเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ขาพี่น้อง ขาเห็ดจั่งใด๋มายาวแท้ โอ้ ขาเห็ดโซนนี่ใหญ่อีหลี เก็บเห็ดพี่น้อง เอาลงคลิป บ่แม่นคลิปเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปใหม่ที่ยายมาเก็บใหม่ๆ เห็ดบ่มีเห็ดแนวอื่น มีแต่เห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขม ดอกเห็ดพี่น้อง ขาเห็ด โอ้ย ขาเห็ด เกิดมันเขาบ่เขามาเบิ่ง โอ้ เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ด เห็ดมีแต่ดอกนี้ เห็ดก็อยากออกอยู่พี่น้อง ฝนพัดเซาก่อน ก็เลยแห้งไปเลยพี่น้อง นี่ก็คือบ่ใหญ่ แล้วก็สิบ่เอาดอก เอาส่ำนี้ละ ดอกเห็ดนะ ดอกที่คันนา หลายดอกเติบอยู่ โอ้ย ขาเห็ด ขาเห็ดพี่น้อง ขาใหญ่คัก นี่หม่องละดอก เห็ดบ่ออกหลายคืองวดแรกๆ พี่น้อง เห็ดอะ อู้ ขา ออกมาก็แห้งๆ ดอกเห็ด โอ้ ขายาวต่อก่อน เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดผึ้งขมยูคาพี่น้อง บ้านอ้ายยายเอิ้นแต่อันเห็ดยูคา ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเห็ดก็คือกันกับใบยูคา เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเด้ หลายเติบอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้ แดดฮ้อนพี่น้อง ขนาดวันได้สวย หม่องละดอกพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เห็ด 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 เห็ดที่ไหนมีบักหลาย โอ้ย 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 อันนี้ก็ตกเป็นหมู่จักหน่อย มันสิได้เต็มตาไว้อยู่ดอก โอ้ ฮ้อนพี่น้อง อุ้ย เห็ดเน่าตัวนี้ โอ้ ฮ้อนพี่น้อง บรรยากาศคือฮ้อนคักแท้ หลังจากที่ฝนตก ฝนก็บ่ตกมาอีก ดินก็แห้ง เห็ดก็เกิดหน่อยๆ หาเบิ่งสิได้พอตาบ่ ก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง ได้เต็มตาอยู่ หาอีกสักก่อน ถ้าเมือเทื่อเดียว โอ้ ขา อู้ ขายาว โอ้ โอ้ ฮ้อนเหลือเกินพี่น้อง ฟ้าว อากาศตอนนี้มันฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ่ทันถึงเที่ยงเลย เอาล่ะพี่น้อง มันอีสานบ้านดุงกับยาย ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ แล้วสิเข้าบ้านก่อน มันยายฮ้อนคักอย่างใหญ่เลย บ่ไหว บ่ไหวในการเก็บเห็ด เห็ดก็ได้บ่เต็มตาส่ำดอกพี่น้อง เห็ดก็สิยังหลงเหลืออยู่ดอก แต่ว่ายายคันบ่ไหวทั้งเก็บ เข้าบ้านก่อนพี่น้อง โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนซะเหลือเกิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำเด้อ แล้วก็สิเข้ามาเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง มื้ออื่นพุ้นละ คิดว่ามาตอนบ่ายก็มาบ่ได้แล้ว ฮ้อน ฮ้อนซะเหลือเกิน เข้าบ้านก่อนพี่น้องไป เสียดายเห็ดอยู่ดอก เห็ดก็บ่ทันได้เบิด นี่ก็ขอลาไปก่อน เข้าบ้านหาหลานก่อนบัดนี้